เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอยู่กับ SurrounDead คลิปที่ หก นะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราไป farm แบบไม่จำกัดกันมาแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยขอโชว์ของก่อนนะ จากที่ไป farm แบบไม่จำกัดมานะครับ ใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูนะ วิธีการ farm แบบไม่จำกัดใน SurrounDead นะครับผม มาดูอ่า sniper เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช้ Hunting Rifle เราได้ อาร์ เจ็ดร้อย นะ ซึ่งมันรุนแรงกว่าไม่มากหรอก แต่ว่ามันก็มันก็นิดนึงมันก็แรงกว่าแหละเออเป็นเกรด Sniper Rifle นะครับ แล้วก็เลยติดอุปกรณ์ทุกอย่างให้เต็มที่ไปเลยนะ Suppressor นะ เป็นแบบยาวนะ มันจะมี Suppressor สองแบบครับ แต่ว่าอันนี้ติดแบบยาวแบบเก็บเสียงแบบกริบมาก แล้วก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เป็น Hunter Scope แล้วก็จุดสามศูนย์แปดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Backpack เปลี่ยนใหม่ครับ ช่องเยอะขึ้นเป็น เจ็ดคูณเก้า นะ ใหญ่กว่าเดิมอีก เป็นออของทหารเลย เพิ่งเคยได้นะ แล้วก็จากที่ลองแบบรีหลายๆรอบเนี่ย มันก็ออกมาแค่ใบเดียว น่าจะหายากอยู่มากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวคอนเทนเนอร์ที่เป็นแบบตายแล้วของไม่ตกมั้ง ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ก็จะได้เป็นเกรด military เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีเพิ่มเป็นสามแถวนะ รู้สึกว่าธรรมดาสีแดงมันจะมีสองแถวปะเออ แต่อันเนี้ยมันจะมีสามแถวเยอะขึ้นนะ หมวกได้มาสองใบ ได้มาสองใบนะ มีใบเดิมที่ได้มาอยู่แล้วตั้งแต่การมา farm ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ได้มาเพิ่มอีกใบหนึ่งกล้องส่องทางไกลครับ เปลี่ยนเป็นแบบเกรดทหารแล้วนะ แต่ flashlight ยังไม่เจอ flashlight ยังเป็น civilian อยู่ โอเคก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มีอาวุธต่างๆครับ เยอะมาก magazine เก้า มม ตอนนี้เนี่ย โอ้โห มีเป็นตับชนิดที่เรียกว่าเปลี่ยน reload mag กันกระจุยกระจายเนาะ ได้อ่า เอ เค เอ็ม ครับ เป็น เจ็ดจุดหกสอง นะ แล้วก็ magazine พร้อมใส่ไปแล้วหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มี magazine เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง แล้วก็พวกนี้เนี่ยได้เกินมาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากนะครับ โม่ของ Winchester ได้มาอีก เยอะมาก แล้วข้างในนี้มีอะไรอีก นี่ เอ็ม โฟร์ นะครับ ห้าจุดห้าหก ก็ได้มาแล้วนะ แล้วก็ติดของแต่งครบนะครับผมอ่ะลืมใส่ เดี๋ยวเอานี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้กระสุนรังเพลิง ห้าจุดห้าหก อ่ะพร้อมใช้งานครับ พร้อมใช้งาน มีอะไรอีก เวกเตอร์ อ่ะจุดสี่ห้านะ ใช้กระสุนเดียวกับ Winchester แล้วก็ตัว drum อันนี้ใส่กับตัวนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ magazine สามสิบ นัดนะ อันนี้ หกสิบ นัดนะครับ ข้างในนี้มีอะไรอีก อันนี้เห็นไปแล้วเนาะ ตั้งแต่คลิปก่อนๆนะครับ ปืน โอ้โห คือพร้อมปะทะมาก ตอนนี้พร้อมปะทะมากจริงๆ อุปกรณ์เราครบถ้วน ก็ ตั้งใจว่าจะเข้าไปสำรวจอย่างที่เคยบอกครับใน เอฟ โอ บี Alpha ตรงนี้อยากจะไปสำรวจเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเขตรังสีนะ ที่ ลองดูเนี่ยมันรู้สึกว่า น่าจะมีบังเกอร์อยู่นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่อยากจะไปสำรวจ ตอนคลิปแรกที่เราเผลอเดินเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนจะมีนุก หรือเปล่าตกอยู่ลูกหนึ่งตรงนี้แล้วก็เราแวกนี้รอบๆเนี่ยเป็นเขตรังสีเหมือนกัน ก็อยากจะเข้าไปนะครับ แต่ว่ายังยังไม่ใช่ในคลิปนี้เดี๋ยวก่อนนะครับ ในคลิปนี้เนี่ย ที่ตั้งใจจะเข้า ที่ตั้งใจจะทำเนี่ยก็คือไปเจอบ้านหลังหนึ่งอยู่รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจจุดนี้หรือเปล่านะ มันเป็นบ้านร้างแต่ว่ายังไม่พัง เราก็เราสามารถไปตกแต่งบ้านหรือว่าค้าประตูไปใส่ค้านู่นค้านี่ไปใส่ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปตั้งถิ่นฐานที่บ้านหลังนี้ดูก่อน นะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลย เรามาทำการขายของในส่วนที่มันเกินความจำเป็นของเราก่อนเพื่อหาตังค์นะ suppressor ของปืนพกนะครับขายไปเพราะว่ามีอยู่แล้วนะ อันนี้ เจ็ดจุดหกสอง เอ๊ะเรามีหรือยังเอาโอเคใส่ไปแล้วนะใส่ไปแล้วก็ขายทิ้งไปครับ sniper นี่ปากกระบอกปืน sniper ขายทิ้งไป magazine ห้าจุดห้าหก อันนี้เก็บไว้แล้วกันเป็นแม็กสำรองนะ อ่า จี พี เอส ครับจะขายไปขายไป ขยะขายไป อันนี้ของที่เราจะเอาไปทำการ แต่งบ้านนะ เอ่อมีอะไรอีกหมวกมีอยู่แล้วครับใส่ได้ใบเดียว ขายไป เอ๊ะ มีอะไรอีก ก็ไม่มีแล้วเนาะที่เหลือก็เก็บไว้ครับอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเก็บไว้ก่อนละกัน ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สี่พัน นะ สี่พัน เดี๋ยวตอนที่เราไป ไป ทำบ้านแต่งบ้านเอาของไปไว้ที่บ้านตรงนี้นิดนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำกันเลยไปที่ เอฟ โอ บี Alpha ตรงนี้ ด้วยเลยเพราะงั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวพวกอุปกรณ์เพิ่มเลือดไปเลยแล้วกัน ไม่แน่ใจว่ามันมีไอ้ เอฟ โอ บี Alpha เนี่ยมันมีอยู่สองที่ตรงนี้กับตรงนี้เนาะแต่ตรงนี้มัน slash bunker ด้วยหรือว่าไอ้ส่วนที่เป็นบังเกอร์มันจะอยู่ ตรงนี้หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเราใกล้อยู่ตรงนี้ มากกว่าเดี๋ยวเราก็จะไป ตรงนี้แล้วก็สำรวจดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าจะสำรวจตรงอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไป โอเค เอ่อก่อนอื่นเดี๋ยวจะขอทำการ คราฟ ประตูก่อนนะประตูใช้ไม้สิบนะครับแล้วก็ใช้เหล็กหก เอ่อได้เลยปะหรือว่ามันต้องดึงเอาออกมาหรือเปล่า ปุ๊บ ทำอ๋อโอเคอ่ะได้เลย ครับแล้วก็ เอามา เก็บไว้ก่อนเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมันใช้ประตูเท่าไหร่วะ สามหรือสี่บานไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจว่ามันใช้ประตูสามหรือสี่บานนะในการ ปิด บาน ไม่เป็นไรเรา ทำการคราฟไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่พอยังไงเนี่ยเดี๋ยว เราค่อยมาคราฟอีกทีหนึ่งรู้สึกว่าจะไม่พอแล้วไหมไม่ได้แล้วอ่ะได้แค่สองครับ ไม่เป็นไรสองก็สอง สองก็สองก่อน โอเคมีอะไรที่เราจะต้องซื้ออีกไหมมีตังค์อยู่ สี่พัน กระสุนกระสุนจริงๆเรามีเยอะแล้วนะจุดสามศูนย์แปดเอามาอีกสักหน่อยแล้วกัน นะครับเตรียมตัวให้พร้อมอาหารน้ำยาเรามี พอสมควรอยู่แล้วนะเออ โอเคงั้น เฮ้ยเดี๋ยวเอาผ้าพันแผลอีกสักหน่อยแล้วกันครับ เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่สี่ร้อยโอ้โหแพงอยู่ไม่เป็นไรเรามีตังค์ เอาผ้าพันแผลไปเผื่อ ว่าแต่อ๋อเก็บอยู่นี่ โอเค อ๋อเก็บได้สี่โอเคครับมีหกอัน ก็น่าจะ พอใช้นะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างครับหลังจากคลิปที่แล้วหลังจากคลิปที่แล้วก็ไปเดินเจอรถทหารมาคันหนึ่งอ่าแล้วก็จะใช้เป็นรถประจำของเราละ รถทหารนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดค้างไว้ในคลิปที่สี่นะที่บอกว่าเฮ้ยเราได้หมวก Night Vision มาแล้ว มันใช้ Night Vision ได้ไหมใช้ได้ครับผมไปเจอมาแล้วกดปุ่ม N อ่านี่กดปุ่ม N แล้วทุกอย่างเขียวเลยเป็น Night Vision มองเห็นหมดทุกอย่างโหโคตรเจ๋งนึกว่าแบบเขียนมาโก้ๆเนาะตอนแรกอ่ะเอ้ยแม่งใช้ได้จริงว่ะเออแต่แต่เวลาเล่นก็ถ้าไม่ได้บวกกับซอมบี้ก็จะไม่ใช้ละกันนะครับเพราะว่าการจ้องแสงสีเขียวเป็นเวลานานๆเนี่ย ผมเคยแล้วอ้วกแตกเลย <laughs> เล่นเล่นแบบเล่นมากๆอ่ะ เนี่ยจ้องแสงสีเขียวอย่างเงี้ยเปิด night vision แบบนานๆอ่ะเอออ้วกเลยเพราะงั้นเพื่อ สุขภาพนะครับของคนดูผมก็จะปิดเอาไว้นะแล้วก็ใช้ยามจำเป็นเฉพาะตอนที่สู้กับซอมบี้ก็แล้วกันนะครับโอเค เราต้องไปทางไหนนะ อ่ะถูกแล้วผ่านสามแยกแล้วก็ตรงไป ขับตรงไปเรื่อยๆขับตรงไปเรื่อยๆ โอเค เจอปั๊มน้ำมันเดี๋ยวขอแวะแป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าจะมี น้ำมันให้เรา เก็บหรือเปล่านะ ว่าพอมีรถแล้วเนี่ยน้ำมันก็ สำคัญครับผม เฮ้ยโอ้โห ไป เฮ้ย มีกระสุนเยอะแต่ก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดทุกนัด มีเยอะได้ก็หมดได้เหมือนกัน สาย farm ครับ เคลียร์ซอมบี้แล้วก็ ต้องดูว่ามีอะไร drop มาบ้างนะ มีไหม มีน้ำมันไหม ไม่มี มีแต่เศษเหล็ก แต่ไม่มีน้ำมัน โถ ไหนๆมาแล้ว เรา เดินสำรวจสักเล็กน้อย โอ้โห เพียบ เก็บพอไหมเนี่ย กล่องยา ซ้อนได้ปะ ซ้อนไม่ได้ด้วย ยากละ ยากละ ไม่มีที่ เจ็บปวด กล่องยาด้วย ทิ้งไม่ได้อะ ทิ้งไม่ได้ เพราะงั้นครับ เรา ทำไงดี เอ่อ เดี๋ยวนะ เราหิวน้ำอยู่หรือเปล่า ครึ่งหนึ่งอ่ะได้อยู่ กินไปเลย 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 แล้วเอาเอายาใส่แทน เท่านี้เราก็จะมีช่องในการ เก็บยาแล้ว ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซน อันตรายครับ โซนรังสี ก็อยากจะเตรียมพร้อมให้ได้มากที่สุด ครับผม โอเค กินไปเลย เรียบร้อย ไป ไปกันต่อครับ แม่ได้รถเท่เลยนะ ทหาร นี่ถ้าได้อาชีพทหารตอนเริ่มเกมด้วยเนี่ย โอ้ จะเป็นอะไรที่เท่กว่านี้อีก นะครับ ข้างหน้าครับ ด้าน ซ้ายมือของเราก็จะถึงแล้ว เป็น บ้าน จากที่เคยมาดูนะครับ รู้สึกว่า จะไม่มีซอมบี้แบบเกิดบริเวณรอบๆบ้านด้วยนะ ก็ถือเป็น safe house ที่ดีสำหรับเราเลยนะ แต่ว่าเนี่ยครับ มันก็จะเป็นบ้าน ร้างโล่งๆ แต่ไม่ได้พังนะ สภาพยังดีอยู่มากนะครับ ก็อยู่บริเวณนี้ของแมปนะ ครับ สิ่งที่เราต้องทำเดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งประตูนะ แล้วก็วางพวก บล็อก วางพวกเต็นท์อะไรติดตั้งไฟส่องสว่างนะครับ เพื่อให้บ้านมัน ดูสมบูรณ์ โอเค เรา มาติดตั้งกัน คลิกขวาแล้วก็กด paste นะครับ ได้ไหมโอเค เล็งเองเหรอ อ่า สวยงาม กด F เปิดประตู ปิดไว้ มีกี่บานเนี่ย สอง สาม โอ้ สามบานนะ แต่เตรียมประตูมาแค่สอง ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา ค่อยไปคราฟมาเพิ่มอีกอันหนึ่งละกัน โอเค กดวาง เอ้า ยังไงเนี่ย อ๋อ ต้องกดตัวนี้ กด E กับ Q ในการให้มันหมุนนะ โอเค ได้อยู่ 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 อ่า แล้วเราก็มาติดตั้งไฟครับ เพราะเดี๋ยวตอนมืดเนี่ย ถ้าเราไม่ติดตั้งไฟ <laughs> มันจะมืดมากๆนะ ก็ไม่ใช่บ้านคนอยู่อาศัยแล้ว ถ้าไม่มีแสงไฟ เราติดตั้งไฟตรงไหนดี ข้างประตู ต้องรอจริงๆ ต้องรอมืดนะ ถึงจะรู้ว่ามันสว่างแค่ไหน โอ้ สว่างขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยว อันนี้คือประตูหน้าบ้านใช่ไหม ไม่ใช่เว้ย หลงทิศละ นู่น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  หรือเปล่า เอ้า ประตูไหนคือประตูหน้าบ้าน นี่ประตูนี้โถ ประตูหน้าบ้านไม่ได้ ไม่ได้ใส่ประตู เออ ไม่เป็นไร <laughs> งงกับตัวเองแทนที่จะใส่ที่ประตูหน้าบ้านก่อน โอเค เราติดไฟสองดวง ปึ๊บ เพื่อความสว่างไสวของบ้านเรา ติดตรงนี้อีก โอเคครับ อ่ะ ไฟคราฟได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ อ๋อ อันนี้ อันนี้คือคราฟส่วนตัวของเราที่ไม่ต้องใช้โต๊ะคราฟนะครับ มันไม่มีไฟ แต่ว่าไฟผมก็ไม่เคยคราฟนะ เพราะว่ามันหา drop ได้ แล้วก็อีกอย่างคือมีขาย <laughs> ก็ซื้อเอานะครับ อ่า บ้านเราก็สว่างขึ้นมา แล้วก็ติดข้างนอกบ้านด้วยนะครับ เพื่อเวลามาเดี๋ยวจะได้แบบจอดลงจอดรถหรือเดินหาประตู เอ๊ะ หาบ้าน เพราะว่าเวลากลางคืนเวลาเราขับรถจากถนนมาเนี่ย มันจะมองค่อนข้างยากนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดไฟไว้นอกบ้านบ้างเลยเนี่ย หายากครับ ต้องเล็งสัญลักษณ์ดีๆ อ่ะ เงี้ยเวลาเราขับรถมาปุ๊บตอนกลางคืนเราเห็นไฟก็อ๋อโอเค บ้านเราอยู่ตรงนี้นี่เอง ติดไฟด้านนอกบ้านนะ นี่ปิดประตูก่อน เราเหลืออีกเท่าไหร่อะไฟสองดวง ต้องไปหาเพิ่มครับ ซื้อเพิ่มหาเพิ่มได้ เพราะว่ารู้สึกยังไม่สว่างพอ ชั้นสองเรายังไม่ได้ติดเลย โอเค ดวงสุดท้าย ครับ บ้านเราก็สว่างไสวขึ้นครับอ่าเวลาขับรถมาแล้วก็มองเห็นแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกันดีกว่านะครับ จริงๆก็ต้องเอาไฟมาติดชั้นสองด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยที่คิดเอาไว้นะครับ ก็จะ กางเต็นท์ กางเต็นท์ในบ้านเหรอ ใช่ครับ <laughs> คือ คือเต็นท์เกมนี้มันเอาไว้เก็บไอเทมเป็นเหมือน กล่องเก็บไอเทมนั่นแหละ อย่าไปคิดมากนะครับ หรือใครจะกางไว้หน้าบ้านเพื่อความสมจริงก็ สุดแล้วแต่ครับ แต่ว่า ไอเทมบางอย่างผมก็อยากเก็บในบ้านเนาะ เพราะว่าแบบเออมันหายากอะพวกปืนพวกอะไรเงี้ยที่คิดไว้ว่าจะสำรองเอาไว้ในนี้ วิธีการใช้ก็กด F เข้าไปครับ แล้วมันก็จะมีสล็อตออกมา เราก็สามารถเอาอุปกรณ์หรืออะไรที่แบบเออคิดว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้อะ เก็บเอาไว้ในนี้ก่อนได้นั่นเองนะครับ อืม มีอะไรบ้างล่ะที่ไม่จำเป็นต้องใช้ เราก็มันเป็นพวกบ้าหอบฟางด้วยนะ เอามาทั้งหมดเลย <laughs> มีอะไรพกติดตัวหมดเลย อุปกรณ์พวกนี้อ่ะอันนี้มันเยอะไปอย่างเงี้ย เราก็สำรองไว้ในตัวสัก อย่างละสองชุดก็ได้ครับ ที่เหลือเราก็เอาเก็บไว้ในบ้านของเราก่อน เก็บไว้ในเต็นท์ของเราก่อน ที่เก็บอุปกรณ์ อ่า แล้วพวกนี้นี่อ่ะคราฟกระสุนเรายังไม่ได้คราฟ แล้วก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ โอเค แล้วเต็นท์อีกอันนึงเดี๋ยวว่าจะไปวางหน้าบ้านละกันเต็นท์หนึ่งนะครับ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์หลักเอาไว้เก็บพวกไอเทม หลักๆของเรา เหมือนจะมีสามเต็นท์หรือสองเต็นท์ไม่แน่ใจ อันนี้ดัมกระสุนเหรอ ปืน เวกเตอร์จะได้ใช้ไหม ไม่แน่ใจ ติดไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราจะไปเข้าตรง ไอ้ เอฟ โอ บี Alpha เนี่ย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นจะมีไอเทมดีๆให้เราเก็บอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องเตรียมช่องเตรียมสล็อตไปเผื่อด้วยนั่นเองนะ เพราะงั้น อะไรที่คิดว่าไม่ได้ใช้ก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะ เวกเตอร์คงไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าถ้าจะใช้จริงๆก็คงจะใช้ไม่ เอ็ม โฟร์ ก็ เอ เค มากกว่านะครับ ชอบ เอ็ม โฟร์ เอ เค มากกว่า เวกเตอร์คงไม่ได้ใช้ พวกนี้ก็เช่นกันนะ ลูกซองเนี่ยคงไม่ได้ใช้แน่ๆ เพราะว่าไม่ใช่สาย ลูกซองเลยผมเนี่ย แต่ช่องไม่พอแล้วครับ ช่องไม่พอแล้ว ห้าจุดห้าหก มีอะไรต้องเก็บอีก เดี๋ยวลูกซองเดี๋ยวเราเอาไปตั้งเต็นท์อีกอันหนึ่งหรือว่าตั้งเต็นท์อีกอันหนึ่งที่ชั้นหนึ่งดี เออเนาะตั้งชั้นหนึ่งก่อนดีกว่านะครับอ่ะเรามาวาง โต๊ะ วางเก้าอี้ แล้วกัน วางโต๊ะก่อน ปึ๊บ ถ้าเกิดว่าวางแล้วแบบเราไม่ถูกใจนะครับให้ ชี้เมาส์ไปนะแล้วก็กด X ค้างเอาไว้นะครับมันก็จะทำการ drop กลับมาให้แล้วก็ ตั้งวางใหม่ได้ครับผม โอเคมีโต๊ะแล้วก็ต้องมีเก้าอี้ ครบชุดครบชุด แล้วถ้าเรามีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์มากกว่านี้ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาแต่งเพิ่มได้นะแล้วก็มีที่นอนด้วย เป็นการเคลียร์ของไปในตัว ที่นอนนอนไหนดี <laughs> นอนนี่แล้วกัน อ่าเราก็จะได้ไม่ต้องกลับไปที่ safe zone นะครับในการที่จะ skip ข้ามเวลากลางคืนเราก็สามารถมานอนตรงนี้ได้นั่นเองอ่า เรียบร้อยเฟอร์นิเจอร์เราอาจจะยังมีไม่เยอะมากนะครับก็ผมไม่ค่อยได้ตัดไม้ แล้วก็ เอาไป craft อะไรเลยแต่ก็ไม่เป็นไร เราลงมาข้างล่างเดี๋ยวผมจะตั้งเต็นท์อีกอันหนึ่งเอาไว้เก็บ อุปกรณ์ เพิ่ม อัน ด้าไปทางด้านนี้จริงๆก็ไม่จำเป็นหรอก ปึ๊บ โอเค เก็บปืนลูกซองไปเมื่อกี้ ไม่ได้ใช้วินเชสเตอร์จะได้ใช้ไหมคงไม่ได้ใช้ครับเก็บไปเหมือนกัน อันนี้ ดัมของ ห้าจุดห้าหก หรอเอามาใส่ ใส่อันนี้ได้นะแต่กระสุน ห้าจุดห้าหก เรา เก็บไปเถอะ ใช้เป็น magazine ธรรมดา เท่กว่า นะหมดยัง โอเคครับหมดแล้ว หมดแล้วมั้ง มีมั้งด้วยนะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งเออ ก็ ปืน โอเคครับ เรียบร้อย บ้านเรา ยังไม่เสร็จครับแต่ว่าก็ ดูมีอะไรขึ้นเดี๋ยวเราค่อยหาเฟอร์นิเจอร์มาเติม ละกันนะ เอ่อเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงใช่ไหม เอาไงดีหรือว่าเราจะ ทำการเข้าเขต รังสีตั้งแต่คลิปนี้เลยดี เดี๋ยวตัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้ตัดเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเข้าไปในเขตรังสีแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็มาดูวิธีการคราฟของแล้วก็แต่งบ้าน นะครับ โอเค ไว้เท่านี้ครับคลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ